ครับวันนี้ครับ หลังจากจบการแข่งขันครับ วันนี้วันที่ห้าอังคารที่ห้าครับ ปลาเป่าเว่นก็ได้แปลวปลาครับปลา ปลาสกน้อยครับปลาสกน้อยนี่ ครับปลารุ่นนี้ครับ
ไปไปเจ๊
เอาออกมาปล่อยครับ เขามาปล่อยปลาถุงแล้วครับมาปล่อยปลากิโลครับ เอ่อปลาถุงบ่รู้ว่ามันสิรอด ใหญ่เท่าใดครับมันสิใหญ่ได้ส่ำใดครับปลาคอกินมันอันนี้ครับเฮาปลา อ่ากิโล มาลงเลยครับเฮาปลากิโลมาลงเลยครับ นี่ครับ
ตายก็เอาไว้เจ้าจะเอาเมียปิ้งตัว
หลังจากจบการแข่งขัน แมตช์แจกทองคำครับ มื้อนี้ครับวันที่ห้าครับก็ได้ผลปลา นี่ครับ มันก็นะใส่ปลาโอ้งามอันนวลจันทร์ก็งามครับแต่ว่า นี่แหละครับ
ไปเอาไป
ให้มันมา ครับให้มันมาแหบกินเหยื่อครับ
ถือไปผู้เดียวก็ได้มั้ย
ให้มันมาแอบกินเหยื่ออ่าท่านเศรษฐีครับ
มาลุงมาเอานี่
ท่านเศรษฐีเอา เอาเหยื่อมา มาเจีย แต่ละเดือนครับบ่หน่อยบ่หน่อยตันครับ ประมาณตันกว่าๆครับขนมปัง กุละสิบกว่ากิโลอยู่แล้วครับ
ไป
เอามาใหญ่บ่หนองบัวน้อยเด้อครับ มองพี่มันส่งเริ่มก็เลยเอาเอาลงทั้งพี่ครับ เอาลงทั้งพี่ ครับนี่แหละครับสภาพบ่อหลังจากจบการแข่งขัน รู้สึกว่าสิเงียบจักหน่อยนี่ครับ หลังจากมือนี้แล้วมืออื่นเขาจับหมูน้อย ครับมืออื่นจับหมูน้อยแต่ว่ามืออื่นก็สิไปเอา ไปขนมาอีกประมาณสองเที่ยวครับ ครับไปขนมาอีกประมาณสองเที่ยวนี่ครับ
ไปไปเอาไป
ใส่ปลา ประมาณสามสี่ขีดครับ เอ่อเพิ่นได้อ่าเพิ่นเอาขึ้นแล้วครับก็ต้องจำเป็นต้องไปเอาครับ บ่เป็นหยังครับแม่นมัน โตน้อยแต่ว่ามันก็สิไม่ใหญ่อยู่พี่ละครับ อ่าใครก็ อันปล่อยปลาถุงก็ประหยัดลงอยู่ครับแต่ว่า ครับประหยัดลงอยู่แต่ว่าที่เหลือวิดปาก ปลาจระเม็ดปากปลาคอ หน่อยหลายซ้ำใดครับ อันนี้ครับโตมันใหญ่แล้ว ครับเอามาเที่ยวละห้าร้อยโล ห้าร้อยโลก็จะได้หลายพันโตครับ ครับเพราะว่าปลามันสามขีดสี่ขีดหนึ่งครับ เอามาครับมันมากิน อาหารเสร็จ จากนักกีฬาตกปลา หลายๆทีมงานครับที่เอามาลงแต่ละแมตช์ บ่ต่ำกว่าผู้ละ ทีมงานละเก้าโลสิบโลครับ ครับ มาเป็นร้อย ครับร้อยสองร้อย ทีมงานครับ
ไปไป หาแต่ปลาขาวดี
สิบ หลายตันอยู่ครับ
ๆมักคัก
แต่ละแต่ละแมตช์นี่ครับ
เอาหน่อย
อุ้ยโดดลงมาโอ้ยเอาแล้วนี่นี่ครับ อันปลาหาขีดนี่เป็นเงินห้าร้อยแล้วครับ <laughs> แข็งแรงดีครับปลารุ่นนี้ครับ โอ้ปลาปลาถุง ครับปลาถุงไปเพาะไว้ ครับมันใหญ่แล้วซ้ำนี่วิท ครับวิทจากปากปลาคอปลาดุกแล้วครับ เขาก็เอา มาลงบ่อบ่อบ่อเงินแสนครับ ตอนแรกว่าจะเป็นบ่อเงินล้านครับ มันเป็นไปบ่ได้หรอกครับมันเหลือหลายอยู่ อ่าก็เลยประกาศ ยกเลิกแมตล้านครับประกาศยกเลิกแมตล้าน มาเป็นเล่นแสนสี่หัวผู้ใดครับผู้ใดต้องการครับมือแรงครับ มือแรงผมจะขึ้นกระทู้นะครับมือแรงเย็นวันที่ห้า เย็นวันที่ห้าจะขึ้นกระทู้เอาปลาตะเพียนออกนั่นน่ะ ปลาตะเพียน
บ่แม่นบ่แม่น
เออนั่นละ ออกไว้ไปจะ
ไปไปไป
ปิ้งกินกับตำบักหุ่ง ตาท้องแอมาเอาลงซอย ให้ปลาตะเพียนน้อย <laughs>
หลายตัวอยู่เด้อ
ครับก็ขอบคุณครับ ทีมงาน สร้างม่านหมานครับเอาของขวัญมาอวยพรปีใหม่ปลาเป่าอ้วน ครับ นาเกียรติเวฟอุดรครับ นำกระเช้าของขวัญ มา กับอวยพรปีใหม่ของปลาเป่าอ้วนปลาเป่าอ้วนก็ขอบคุณอย่างสูงครับ ครับ ปอสาสนับสนุนครับชั่วโมงทองมาสามร้อยบาทครับ
เอาสองคนเด้อเอาสองคน
แล้วก็ มาปอสาสนับสนุนชั่วโมงทองโอ้อันนี้หลายครับอันนี้เอาสองเอาสองนี่
ก้าวขึ้นไปเออ
มันเต็มเคียงนี่ อ่า แล้วก็นาตุคนเมืองแพร่ครับ สนับสนุนครับ ที่ว่างขั้นเบ็ดมาเป็นการจับรางวัลครับ ครับ รู้สึกว่าจะเป็นทีมงาน หน้าค่าครับหน้าค่าสีบุญเรื่อง ได้ท่องเส้นหนึ่ง แล้วก็ อีกเส้นหนึ่งว่ามันทั้งเต่งหนึ่ง ครับ เต่งหนึ่งอุดรครับเพิ่นได้ไป ครับหันจำบ่ผิดครับ ครับมันก็หลายทีมงานครับบ่ว่าจะเป็นพัดลม อ่าโทรทัศน์โอ้ย <laughs> มันมันลวงแถวนี่ บ่ว่าจะเป็นพัดลมหม้อหุงข้าว กระทะไฟฟ้ากระติกน้ำร้อนครับเขาแจกหมดละครับ
หาปลายากเลยตัวนี้มือนี่
อ้าวอยู่นี่ละเตี้ย
เออ
จ้อๆนี่ละร่องแอบบ่ต้องไปสาปลามื้อนี้มึง เอาปลา เน่านี่ละน้ำไปอ้วนไปเฮ็ดกิน ครับ งามครับป่างามครับ
ไปไปไป
แต่ว่าให้มันมาใหญ่หนาครับ ครับ มันสิเลี้ยแผลจักเดือนจักปีก็เลี้ยงของป่าครับ <laughs> ของเฮานี่ เอาป่ามีแต่รุ่นนี่แหละครับปล่อยลงครับ อีกประมาณอันปีหน้านี่เป็นปลาเข้าไส้เข้าเกม เพราะว่าสัญญาเฮายาวไก่ครับ <laughs> สัญญายาวไก่ครับบ่ได้ อ่าบ่ได้เอ่อ สัญญาปีต่อปีนะครับบ่ได้ปีต่อปีของปลาปลาวัวนี่ บักสิบกว่าปีขึ้นครับ อันปีต่อปีนี่มันสิบ่เขาสิบ่กล้าลงป่าดอกครับ เขาสิบ่กล้าลงป่า เพราะว่าปีหน้าบ่รู้ว่า ครับปีหน้าบ่รู้ว่าสิได้เซาบ่ได้เซาว่าซั่นอ่า ครับหมดหมันลงป่าถุง เออลงป่าถุงพอได้อ้างครับอืม ลงป่าถุงพอได้อ้าง ปฏิว่า เบ้าไปหลายเพ้อเจ้ออีก <laughs> ปฏิเพ้อเจ้อครับ บ่รู้ว่า เออ สิว่าว่าเป็นกึ่งธรรมชาติมันหมดสมัยแล้วครับ เพราะว่าเฮาครับ เล่นแข่งขันครับ เขาบอกมากึ่งธรรมชาติธรรมดาดอกครับ เออเขาแข่งขันเอาเงินหมื่นเงินแสนกันแล้ว ดันเขาหาเงินล้านไปแล้วครับ อันกึ่งธรรมชาติพุ่นครับไปซิดอยู่เรื่องพุ่นครับอยู่ซี่อยู่เรื่องพุ่น อันนั้นธรรมชาติครับ ไปนอนเฝ้าเบียดอยู่พุ่น ผู้อยู่เฮียนเขาก็ ลอยมานอนน้ำตัวบานนี่หัวไปนอนเฝ้าตะเบียดหลาย <laughs> อันนี้ครับ บ่ต้อง
ปลาคอลุง
ธรรมชาติดอก ได้ไปช่อนมานำ เออเอา ติดมานำ
เอาปลาคอ
โอ้บักแอมึงได้ปลาไปเฮ็ดกินมึงก็ต้องเอาค่าแรงดอกมึง นี่ให้ปลาข้อพร้อมเบิดละ
อืมพอพอ
มึงไปสิเออมึงไปสาหมดมือมึงก็บ่ได้หลายบาดนี้ เออเสียกูรอดเออ
ไปหาลูกข้องก็ได้ก็ดี
เอ้ยข้องบ่เข็งหน่อย
ปลาข้อเดี๋ยวเดี๋ยวก็ชื่นโอ
ที่ตะก้างอืม
นี่จะรุ่นนี้แล้วก็นำหัวอยู่ข้องมัน
เอาโอเคครับเอาคลิปหนึ่ง อ่า เอาเข่งนี้ขึ้นมาครับ เอาก็สิ ครับเอาก็สิเอาท้ายเป็นคลิปที่สองครับ นี่คลิปนี้ ลืมเบิ่งครับสิบนาทีแล้วครับ โอเคครับ